5 หน่วยงานภาครัฐและเอกชน ร่วมใจกันจัดทำโครงการราษฐร์ รัฐ ร่วมใจช่วยภัยแล้ง เพื่อช่วยเหลือประชาชนในท้องถิ่นทุรกันดาร พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผู้บัญชาการทหารบก พร้อมด้วยดร.ไพรินทร์ชูโชติถาวร ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ตัวแทนจากกรมทรัพยากรน้ำบาดาล การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ร่วมกันแถลงข่าวโครงการราษฐร์ รัฐ ร่วมใจช่วยภัยแล้ง เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ประสบปัญหาภัยแล้งในพื้นที่ที่ส่วนกลางไม่สามารถเข้าถึงได้
I'm heading on in the wrong direction.
ซึ่งเบื้องต้นคาดว่ามี 36 จังหวัด รวมประชาชนกว่า 5 ล้านคน ทั้งนี้ผบ.ทบ.ได้ฝากให้ทุกฝ่ายช่วยกันรักษาสภาพแวดล้อมโดยเฉพาะป่าไม้ ซึ่งให้ความชุ่มชื้นและเป็นต้นกำเนิดของแหล่งน้ำ พร้อมทั้งคิดค้นวิธีกักเก็บน้ำเพื่อใช้ในยามขาดแคลน อีกทั้งต้องช่วยกันประหยัดน้ำ ซึ่งจะเป็นการแก้ปัญหาภัยแล้งได้ตรงจุดที่สุด
Hey lady, I thought we'd make it through the night. Ooh. Hey lady, I thought that you.
โครงการนี้คือโครงการราษฐร์ รัฐ ร่วมใจสู้ภัยแล้งนะครับ เป็นโครงการที่ทางกองทัพบกนะครับ โดยท่านผู้บัญชาการทหารบกเนี่ย ได้มีดำริขึ้นนะครับ ซึ่งได้มีการดำเนินโครงการมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เป็นเวลา 16 ปีนะครับ แต่ปีพ.ศ. 2542 ในปีนี้ปตท.ก็เช่นกันนะครับ ได้ร่วมมือกับทางกองทัพบกนะครับสนับสนุนโครงการนี้เพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้งในทุกพื้นที่ของประเทศไทยนะครับ โดยในส่วนของปตท.เราได้สนับสนุนนะครับน้ำมันเชื้อเพลิง น้ำมันหล่อลื่น แล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับที่จะต้อง ใช้ในการดำเนินโครงการนะครับเป็นเงินทั้งสิ้น 3,600,000 บาทนะครับโดยที่ปตท.ตระหนักดีนะครับว่าปัญหาภัยแล้งเนี่ยเป็นปัญหาที่สำคัญนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศไทยนะครับเป็นประเทศกสิกรรมนะครับน้ำเป็นปัจจัยที่สำคัญสำหรับดำรงเลี้ยงชีพของคนไทยในพื้นที่ต่างๆ
ซึ่งภายหลังจากการแถลงข่าวทั้ง 5 หน่วยงาน ได้ร่วมกันปล่อยขบวนรถน้ำเพื่อออกไปให้ความช่วยเหลือประชาชนในแต่ละพื้นที่ต่อไป